ถอนหนึ่งหมื่นค่ะพี่ว่าไม่เคยถอนเยอะขนาดนี้เลยก็มาถอนหนึ่งหมื่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเลือกบัญชีธนาคารก่อนอุยพี่แก้มตื่นเต้นอาจจะพูดแบบติดติดขัดนิดนึงนะรอถอ,อนหนึ่งหมื่นนะคะทุกคนอ่าแล้วก็กดถอนตรงนี้ค่ะนี่แล้วก็ยอดจะเข้าประมาณเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะคะ นี่บาลลมัสวยมากเลยค่ะพี่สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นเนี่ยหนูชื่อมองนุยนะคะตอนนี้ก็อายุ19ปีค่ะพี่คือก่อนหน้านี้ททำงานพาร์ทไทม์มาค่ะพี่เลิกเรียนมาก็ต้องไปทำงานจริงๆค่ะพี่เห็นไหมคะเลิกเรียนมาสี่โมงเย็นก็ต้องไปทำงานทีนี้ค่ะพี่ก็เลยอยากมาหางานอะไรทำเพราะว่างานพาร์ทไทม์ที่เราทำอยู่อะพี่คือมันเหนื่อยมากๆบางวันเลิก3มสทุ่มเลิกเรียนมา4โมงเย็นใช่ไหมคะพี่ก็ต้องไปทำงานอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปทำงานอีกค่ะพี่แต่ว่าอยากมาหางานอะไรทำอยากอไหาอะไรทำท มาเบ่งดูพี่ก้าวขั้วาสัตาหวนค่ะไปถอนกำไรมาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปซื้อองอาค่ะพี่อุ้ยดีใจมากไม่เคยใส่องเลยค่ะพี่ตอนแรกไม่คิดว่าจะทำได้มาเจอในดับดิ้นเนี่ยเข้ามาเรียนรู้แล้วก็แบบว่าเขามีระบบช่วยขายไอ้นูก็เลยแบบอุ้ยตัดสินใจมาทำค่ะพี่